ชุดสูท เอาดูชุดสูทสิ ชุดสูทการโรงแรมจะต้องมีสูทนะคะ สูทแล้วก็ใส่สูทสวยๆทั้งหญิงและชาย เห็นไหมคะ ชุดสูทเนี่ย แม่ เป็นตัวแทนของคุณครูทุกคนที่อยู่ที่นี่ว่า แม่จะ50หมายความว่าแม่จะ50ก็คือสั่งสอนพวกเราเต็ม ไม่ว่าจะเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรก็ตามจะ 50% แล้วครอบครัวออกอีก 50% จะเป็น 100% สูทชุดนี้ก็เลยเป็น บ้าน โรงเรียน เข้าใจกันหรือยังลูก หมายความว่า ทางโรงเรียนออกค่าชุดสูทให้หนู 50% ครอบครัวหนูออกเอง 50% เข้าใจไหมคะจิ๊บ ปามี่ ฮะ แล้วก็ อันอัน กำปั้นข้าวปั้น เปียแป้ง น้ำหวาน ตีเล็ก ชายเดียวในดวงใจ เรียนการโรงแรมผู้ชายคนเดียวนะคะ ห้องนี้ แล้วก็วงเต็มห้องแม่ผอ.ไปหมดเลยเนี่ยก็คือมาดูว่า คำมั่นสัญญาคนเราจะต้องรักษาสัจจะ นี่แม่รักษาสัจจะโรงเรียนรักษาสัจจะนะคะไม่ใช่แม่นะคะทางโรงเรียนรักษาสัจจะว่าจะซื้อสูทให้หนูโดยออกคนละครึ่งกับครอบครัวก็เป็นไปตามนั้นและไม่ใช่แต่รุ่นหนูนะ กี่รุ่นมาแล้ว กี่รุ่นมาแล้วทุกหลายรุ่นมาเลยทีเดียวนะคะทางโรงเรียนก็ทำอย่างนี้แล้วก็เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจจะไม่ดีเราก็ยังยึดมั่นคำสัญญาแล้วทำไมจะต้องใส่สูท เนี่ยทำไมจะต้องใส่สูทเพราะว่าบางครั้งนี่เราอยากให้มันเป็นสากล สากลก็คือทั่วโลกเขาใส่เราก็ใส่ ไม่ใช่มาแต่นุ่งซิ่นอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ก็ใส่นะคะแล้วก็ รัชกาลที่5เริ่มใส่สูทละ แต่ก่อนนี้ใส่สูทในรัชกาลที่5นุ่งโจงกระเบนแล้วก็ใส่สูท นะคะ ต่อมารัชกาลที่6นุ่งโจงกระเบนใส่สูทผูกหูกระต่ายแล้วก็ ใส่ถุงเท้าและรองเท้า พอรัชกาลที่7มันเปลี่ยนแปลงมานี่ลูกมันเปลี่ยนแปลงมา ก็ สวมใส่กางเกงและสูทเห็นไหม พวกเราต้องรู้จักใส่ให้สวยงามเข้าใจไหมลูกใส่ให้สวยงามให้ตัวเองดูสวยงามดูมั่นใจเราจะต้องทำเวลาใส่สูทเข้าไปคัดชูจะต้องสวยขัดให้เลื่อม นะคะ นี่คือ การโรงแรมแม้กระทั่งการแต่งตัวการให้เข้ากับ สภาวะ ของการเป็นสากลก็ทำวัฒนธรรมไทยก็ทำ นะคะนี่ ใครที่ปรับตัว เก่งที่สุดก็จะอยู่ในสังคมได้ดีที่สุดเอายกขึ้นลุกยกขึ้น นี่คือสูตรหารสอง สูตรหารสองนะคะคนละครึ่งไม่ใช่สูตรหารสองสูตรคนละครึ่งนะคะคนละครึ่งคนละครึ่งบ้านครึ่งโรงเรียนครึ่งออกมาเป็น 100% ขอให้ลูกๆเป็น 100% เป็นคนดีของสังคมต่อไปขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดีมากลูก
ยืนรอได้ไหม รอบนี้คือ